อาการล่าสุดครับพี่น้องหลังจากที่กลนมัน
เลย
ของ
เอายายงอนงอนยายงอนนี่นี่ต้นนี้น้ำต้นนี้ยายงอนนี่
ของ ของเขี้ยมันครับพี่น้องอาการล่าสุดเมียบท่าเดียว
แม่โอ้โลดนะ
แม่ประมันบ่
เออพี่น้องพี่น้องมาคนมันแซงโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเราพาพี่น้องเลาะมาอีกครับ
อืม เราดงอีกล่ะ
ที่นี่เขาป่าบ่ได้มาหาเห็ดพี่น้อง มากลมันนกครับ
คนมันนกจ้า
ยายไผ่ว่าอยากกินหวานๆแซ่บๆจะค่ำคือสิมีแห้งว่าซั่นก็เลยเขามาซองเบิ่งว่าสิมีหัวบ่ไปถ่าติดตามรับชมมาครับ
มันคนยากค่ะพี่น้องมีแต่ขี้หิน
มาหอนโน่นขี้หินครับพี่น้อง นี่ครับสิเป็นใบแบบนี้ครับมันนก
นี่เด้ใบมันนี่นี่จ้าใบมันนี่
นี่ครับนี่สิเป็นใบอย่างนี้
อ๋อใบนั่นก็เห็น
นี่ ไปครับถ้าติดตามรับชมน้ำยายไผ่ครับ
จ้า มาก่อนมาก่อนมาก่อน อีหงางกันมาเนี่ย อีหงางมันแม่น
เอามันว่าเป็นหัวมันทำบ่
แม่นแต่มัน มันก็มีอีหงางเก่ามันกับอัน ไม่มันเด้ เด้หัวมัน
กลมันนกนะครับหากลมันนกไปเฮ็ดของหวานกิน
หัวเก่า
ใช่ล่ะไอ้หัวเก่า
อืมหัวเก่า
นี่หัว หัวเก่ากันครับพี่น้องผมแห้งแก่แลเลย ถ้ารุ่นหัวใหม่กับยายไผ่เบิ่ง ที่ได้เลือกบ่ก้นยากนะครับมันนี่มันอยู่เลิก
หัวมันเลยโอ้ย
หึซับแล้วบ่เป็นตัวหัวใหญ่แท้ เป็นหัวยาวๆครับพี่น้องผมหากลมันนกครับ พี่น้องเห็นบ่ครับยาวๆเอ็ดเลดเนี่ยนั่น
ก้นเลิกอีหลีเด้
ว่ามันคนสร้าง หึ ออกน้ำซะเนาะ ยายไฟกำลังเจ้าสิสุดแขนเอาแล้วครับพี่น้องผม
โอ้ยมันบ่ถึงง่ายดอก
แบบเลิกครับ หัวบักใหญ่เลยครับขาวอากลากเลยครับแต่ว่าอยู่เลิกครับ เออ เบิ่งครับยายไผ่เจ้าขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะหัวใหญ่หัวยาวบ่ เรากำลังเอาขึ้นมา ค่อยๆครับอย่ามันหัก คุ้มเราก็จนสุดแขนพี่น้องผม ดึงนะครับ ปืดพี่น้องผมพูดละ เนี่ยเอ็ดเล็ดเลยครับปาดหัวมันนี่หัวนี่พูดละ โอ้ยสวยงามเลยครับ
อันนี้ขอนมัน
นี่ครับยายไผ่นำเอาอีกกินหนึ่งเล่าซับนี่ครับพี่น้อง
มันสับ
พูดละ
นี่หัวของเพิ่น
ปู หัวใหญ่เงาหัวแบบใหญ่หัวนี่ เปิดเห็ดของหวานได้ถ้วยหนึ่งหัวนี่ นี่ครับนี่หัวหนึ่งครับพี่น้องผมนี่
คนเล็กๆหนึ่ง
นี่ครับ ก้นหมกโดนเตือบพูดละ รวมรวยๆขึ้นมาครับหัวนี่
โอ้ยบ่สูดสาบขาดครึ่งจะจะได้
ซับ อืมซับขาด พูดละโอ้
ยังบักกลนมันผุน
หัวแบบขาวงามครับพูดละเอเล่เลย
เหลือกลนมันบักเล็กเลย
เหลือก็เหลือบ่ยากบ่บ่หลายดอก ยายไผ่ที่สร้างคุ้มนั่นครับ ยายไผ่กำลังยองครับพี่น้องผม กำลังเจ้าเขา เขี่ยมันนก หักก้นมันไว้แต่เฮ็ดหวานกินครับ
หัวใหญ่อยู่เลยมันหัน
คือ
หัวใหญ่อยู่มันหันขาดครึ่ง
คืออยากกินหวานหวานพี่น้องผม หวานหวานมันมัน สิกินหวานหรือสิกินมันมาสิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ตาดูน้ำยายไผ่ครับ
โอ้ยมันแน่น
ครับ
มันแน่นเลย
โอ้ยลงเลิกครับพี่น้องผมพูดละ สั่นเกลือเด้อเลย ดูน้ำยายไผ่ครับ งัดขึ้นมาแล้วงัดขึ้นมาแล้ว พูดละสุดแขนเราเลยครับพี่น้องผม
โอ้
โยกขึ้นมาล่ะ
มันอยู่กันละ
เนียนอิดบ่
อือ
น่ะ
ถอนเอา
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งใส่ นั่นครับพี่น้องผมนี่ สั้นเกลือเลยครับพี่น้องผมเอาดึงขึ้นมาอย่าไป บืดบืดบืด
โอ้นแน่
ไป หักอีกบ่สุดพี่น้องผมพูดละโอ้ยมัน
ฮัก มันบ่สุด
แบบเงาครับ
นี่หัวเพิ่น
หัวหักแต่แต่อยู่เขาเนาะมันมันอยู่สิ
อืมนี่
มันจะอยู่สิครับพี่น้อง นี่ครับจะจะมาแบบนี้ จะยายไผ่หักก็เลือได้ซ้ำนี้
ทมไว้มันเป็น
ทำไมมันเกิดอีก
เอาที่หินลงเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวขี้หินลงได้กลยากเลย โอ้ตอนซ่อนพี่น้องผม ว่ามันจะได้พอถ้วยแล้ววันนี้ นี่ครับ สองหัวสามหัวแล้วครับ ปึ๊บเถอะ เปิด มันสามหัว สามหัวนี่ก็ถ้วยบักไก่พอดีครับพี่น้องผมพูดล่ะเป็นตอนซ่อนอยู่ครับ นี่ครับอีกเขี้ยหนึงพี่น้องผมยายไผ่กำลังจ่อครับนี่ นี่เขี้ยเพิ่น
หัวก็งามอยู่
โอ้แต่ว่าก็มีแต่หินแต่หันหัว ลงเลือกอยู่ครับ
มันจะมาลงได้บุนี่
โอ้ยมันไปสอกเสียกจังได้ ถ้ารุดเมืองหัวนี่ครับว่าสิหัวใหญ่บ่
โอ้ย
หักบ่ยายไผ่
คือหักออกมา โอ้เพิ่นสิลงบ่ได้
โอ้ยลงบ่ได้อีกแต่ว่าหัวตึงขึ้นมาจักหน่อยครับหัวนี่ อาซับออกมาโอ้ยมาแหวนมันหักตัวอีแม่
พูน หัก
พูดพี่น้องผมละ
ข้าวจนโพนเลยพุ่น
ปาดหัวเงี้ยเอาเอาออกอย่างนี้เบิ่งนี่เออซับออกเออ นี่ครับนี่ โอ้ยหัวใหญ่หัวยาวอยู่ดีครับพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นเบียดใหม่ลงตัว
โอ้เสียดายแท้
หุ่นแห้งไปไก่
โอ้ยเอาบ่ได้ดอกยายไผ่บ่ต้องจ่อทางมัน ถ่ายเบิ่งเคลียร์ไหมครับ อาการล่าสุดครับพี่น้องหลังจากที่กลมัน
อ่ะเฮ้ย โอ้ยยายงอนงอนยายงอนนี่นี่ต้นนี้น้ำต้นนี้ยายงอนนี่
ของ ของ ของเกี้ยมันครับพี่น้องอาการล่าสุดเมฟท่าเดียว
แม่โอ้โลดนะ
นี่ประมันบ่
เออ
นี่เห็นหัวมันแล้วครับพี่น้องผม
นี่หัวหัวมัน
แบบโรคบ่
เลิกดุนแล้วคอมันเลิก
มาดุนเบิ่งว่าสีได้เลือกได้ยาวซ้ำใดครับ ยายงอนก็กำลังจิ้มอยู่ทางนั้นครับ ยายงอนกำลังซับใหญ่เลยครับสิไปได้หากยังขึ้นมาเนาะบาดนี้ สัตว์ใส่ได้หากเพกขึ้นมาว่าจักตาพอดีพี่น้องผม ว่าจะได้หัวมัน
ยังไม่ได้ถึงข้อมันอยู่
อาได้พอดวะ
นี่
มันหักระยายไผ่ซับครับพี่น้องผมนี่
ซับเนี่ยมันเลิกค่ะพี่ เอาขึ้นมาละโอ้ยยังเลิกอยู่ได้ยายงวนยายงวนยาย
เอ้ยยังอีบักหลายเลย พูดล่ะ ปาดหัวมันหนุกพี่น้องผม เนี่ย
ไป
หัวใหญ่บ่แม่นหัวมัน
อีกยาเดี๋ยวอี
เออเนี่ยอาดลาด
เงือบเลย
พ่อสิเอาให้เบิ่ง
พี่หัวอีหงางมันหัวเถ่ามันพูดล่ะ
ยาย
เออเอาฝังไว้ให้มันเติดมัน
อันนี้หัวเท่าเท่าพี่กายนี่
เอาไปฟังไว้รอเฮียนเจ้าน่ะ
โอ้ยฝังไว้นี่แล้วอืม
นี่แล้วขี้ดินของมันเดี๋ยวขย้อนมันเอาบ่ได้เนาะ
พูดล่ะ เออมันขาดใส่กันกับอันนั้นอีก
อืมคุณน่ะ
เนาะไว้หันละ
อืม
พี่น้อง
ยังบ่
เบิ่งอาการใหญ่งวนอีก
จะเห็นหัวมันหรอบ่
เห็นอยู่หัวมันน่ะ
กองก้นก้นมันครับพี่น้องผม
ขย้อนเพิ่นว่าบ่
พูดล่ะ
เขาก็สิหอดข้อมัน
พี่ไร
ก็เบิ่งในไข่
ย้อนว่าอยู่เด้อ
เบิ่งของใหญ่งอนครับพี่น้อง เปื้อมันสิเลิกแถบบ่แม่นไปก้นแนวอื่นบ่
เลิกเลิกว่าบ่ นี่พี่พี่พี่ข้อมันพี่ดูพี่พี่จับมันที่นี่ข้อมันหัวมันเขาก็จะออกไป
ใส่หัวมันบาดนี่
เออข้ามไปลงข้อมัน้ละ
เอ ยสมาธิเลิกสิยายงวน
เปื้อพี่อยู่พี่เป็นศอกหนึงอ่ะจ่อลงไปอีก
เออ มันเลยศอกละเด้ พอก้นมาถึงดอกย่ายก้นไป
<laughs> ก็
โอ้
เจ้า มันสุด แขนละดิ
จนสุดแก่แล้วพี่น้อง
เนี่ยเพิ่นว่า
นี่นะกองก้นก้นมันยังแต่สิหมุนลงดินนี่กินเดียนในวันนี้
เออ
ปาดพี่น้องผม
คันบ่ค่างามนั่นก็สิย่อเอาอยู่
สัวสิไรครับผู้ละสามคนสี่คนมันเลิกหลาย
ก็ค่อยบ่เอา
เกี้ยมันหนุก
เห็นอยู่บ่ล่ะ
ถ้ารุ่นเบิ่งสิหัวใหญ่บ่ สภาพครับพี่น้อง ผู้ละเลิกหลายสุดแขนพี่น้องเลยก้มใส่ ฟังเสียงว่าแม่น ขึ้นมาหรือบ่ ขึ้นมาหรือบ่ เบิ่งครับเบิ่งครับ ดูด้วยกันลุ้นไปนำกัน
เบิ่งเบิ่งรุ่นเนี่ย
ปื
ไป
ด หัวมันผู้ใดเปิดพินทั้งหิมาผู้ใดโอ้ยขาวอากลาก
หัวเธอครับผม
หัวเธอขอโทษตอนซ่อนตอนซ่อน สวยงามครับสวยงาม นั่นครับพี่น้องผม เนี่ย
อีหมางเก่ามัน
เออดึงขึ้นมาเพิ่ง ดึงขึ้นมา อือ
โอ้ย
โอ้นี่หัวตัวนี้หัวเถามันครับ
หัวเขามัน
หัวเอียง
อันนี้ก็ได้หักไปน้ำกัน
น้ำใจไผ่นี่ครับ โอ้หัวบ่ใหญ่ปานใดหัวนี่
หัวนี่บ่ใหญ่ปานใด
อืม อ่า ตืมกันครับตืมตืม สุดแล้วละมันอันนั้นโอ้สุดเลยเออเออแม่นสุดสำนั้นละ
บ่สุดดอกมัน
อืมตุดพุดพอดี แม่นแนวใดล่ะเดี๋ยวนี้แม่ อันมันก้นมันเอาหน้าซุบไปตัวเทียบตัวแดน
นะ
หักปลายเนาะโอ้ยครึ่งหนึ่งตัวละไก่พุ่น
หึ
หักออกครึ่งหนึ่ง
หักออกครึ่งหนึ่งบ่
เออเอ้ยไก่ว่าหัวใหญ่หัวใหญ่
โอ้ยขาวอวยสวย
นี่เด้หัวหนึ่ง
อันเด้เออนั่นเด้เดี๋ยวมันแอะแหนบเขาลงโอ้มันไปอยู่จังซั่น
เออ
ทูนพูนอันเด้น้ำอีแม่พุ่นโอ้ย แบบหลาย
โอ้ยหักเป็นทอนเป็นทอน
แบบยาว พอดีละซอยแห้งมันก็หัน
เออ
อืม
ก้นละอีกนี่นั่นอันนี้อีหนางมันมันสามารถเกิดจังสิ
อยู่แบบ หัว
มันก็เกิดแนว
นั่นเด้มันเกิดโอ้นั่นเด้มันเกิดแนวนั่น
มันแตกออกจากงางมัน
เออมันก็บีเกิดทั้งในตัวมันขึ้นมา
อืม
โอ้รายการรายการ
เห็น
ปาดได้ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องพุ่นล่ะ
ผ้ากลางอีหลีเลยคุณน่ะ
หลังจากที่หักไปน้ำเด้งว่าเฮ้ยยายไผ่น้ำหักขึ้นมาอีกแล้วมุนปานห้ามบานนี่ เอเล่เลย
ว่าสุดสร้างมันเถอะ อืม
นี่มากลอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องผม พุ่นล่ะ
เอ้าไปแต่มากดนี่
เขี่ยมัน ปาดเถอะโอ้ยคุ้ม
หืม บ่จักดอก
คุ้มเก่าแต่สิได้ฝุ่น น้ำลงไปอีก นี่ครับใบเพิ่นบอกไว้นึงพี่น้องผมพุ่น ใบเครือมันนกครับพุ่น
มีแต่อีไหลมันมาโกนปีนั่นก็ได้
พุ่น ยายไผ่กำลังนำลาครับ กลมันไปเฮ็ดหวานกินเฮ็ดของหวานพอได้สดกิน
ไปจำปานนี่
อันนี้
เพิ่นว่าย่ามบ่มีมากกินเผือกกินมันก็อยู่ได้
ทุกอยากให้ปากกำกินมันหมกพี่น้องผม
เออ ขึ้นแล้วจ้า
หืมหืมหืมหนุนกับยายไผ่ครับ
โอ้ยสุดมันน้อง
ทุกอยากให้ปากกำกินมันหมกขั้นว่าได้กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ปื้ยยาวเอ็ดเลดครับ
ดูนะคะดูนะคะ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นขึ้นนี่คือว่า
หัวเก่า
มันหัวเก่าครับ บานนี้เพิ่นเพิ่นก็ขึ้นอยู่ข้างใน
ตัวนี้เพิ่นก็สิมาโปงสอด
สอดกันอยู่ข้างในครับ น่านี่คือหัวเก่า
นี่ของเก่าเพิ่นคนบ่กล เพิ่นก็จะเหี่ยว
นี่
อันนี้หัวใหม่
พูดล่ะโอ้ยสวยงามมาก
อืม
โอ้ยแหลมจักจ่อย อยู่ใกล้ๆกันอีกครับพาลุงกับยายไผ่เบิ่ง
อีตีอีตีมันมันเฉียวเจ้ามา
เบิ่งครับ เบิ่งความแข็งแรงของยายไผ่ครับ
โอ้ย มาหย่องได้สิเศร้าเดี๋ยวนี้
พูด ดู
เมื่อยเหรอ
ความแข็งแรงของเราพี่น้อง
กินข้าวสามคำ เป็นตะบ่ยั่งพะโล
พา กินข้าวซ้ำคำซะมาแห้งแต่ขั้นกินหลายกว่านี้แล้วโอ้ยซ้ำนี่ แห้งกว่านี้ได้พี่น้อง <laughs>
<laughs>
ขนาดกินซ้ำคำนี้นี่ กินหลายกว่านี้หรือวายซ้ำแมคโครจกคนเนี่ย
มันมีคำท่อตูมเดียวพี่ว่า
เมโก้
เอ้ย
แล้ว
น้อง
ซ้ำแมคโครจกคนเนี่ยพูดพูดเท่านั้นเนี่ย
หักเอาหักเอาหัวใหญ่พี่น้อง
ยาย ยายไผ่ซับซะจนได้ครับพี่น้อง
รับซะจนได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะหัวนั่นหัวนี่
พูดอะปื๊ดหัวนี่หัวงามอยู่แบบใหญ่
เออสิก้นเอาอยู่
ได้บ่ทันได้สุดเลยครับนี่
แม่ได้ได้ใส่หน่อยนึงมันหักก่อนพี่น้องเอ้ย
หักก่อนน่าเสียดายน่าเสียดาย
อืม
นำมาอีกนำมาอีก
เบิ่งแน่ขวนนั่น
อืมต่อเบิ่งมันสิอยู่ทรงนี้เด้อบ่จักตัวนี้
นี่นี่
เออเออมันอยู่ตัวนี้มันสิมาแต่นี่
นี่
อืมตัวนี้มาแต่นี่นำมาอีก
ที่น้ำ
น้องมันต้องหลายกว่าขึ้นอีก
น้ำเอาตัวนี้ก่อนมันหัวใหญ่ โอ้ยหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้ยปลาน่ะยังพันได้หอดอยู่
อืม
พูดล่ะ ปูดโถ ยังพันได้หอดอยู่ครับยังหักอีก
ผู้ใดคนมันบ่หัก
เอาซ่อน
นี่
หัวอยู่ข้างๆกันในแบบลึกครับ ยายไพกำลังค้อนกำลังดึงขึ้นมาหักอีกซะเนาะฮึหักอีหลี โอ้ยสับ สับโอ้ยสับแบบเจเลยเลย ขาด
มันอีหยังอีหยัง
ขาดเจยเลิกเจิกพูดล่ะโอ้ยายไผ่สวยซะจนขาดใส่
อีหงางเบิ่งติล่ะ
โอ้ยหัวอีก ปื๊ดหัวเถามันหัวอีหงางหัวเถาพี่น้อง
แต่เสียดายสร้างเป็นเนาะ
พูดล่ะ หัวดีเลยเนาะเท่านี้
เออหัวดีมีซ้ำนะ
แต่เสียดายอ้าวซุปนะฮะ
ฟังก่อน
อืมฟังไว้ปีหน้าพอได้เกิดอีก อีกเคียนึงครับอยู่ใกล้ๆกัน ลงมองนี่สามเคีย
สี่จ้ะ
สี่บ่
หนึ่งสองสามสี่เลย
ตอนนี้ว่าได้เห็นเลยครับ ดึงขึ้นมาแย่ไผ่
มันบ่สุดบ่เอาเด้
หึ หึเปิดพี่น้องผม
ไผบอกมันบ่กล
พูดละ โอ้ยเจ้าเจ้าก็ว่าเจ้าแห้งตัวเจ้าว่ากินข้าวซ้ำคำแบบแห้ง
คุณน่ะ โอ้ย <laughs> โอ้
เออเพราะว่าคันกินหลายก่อนแห้งๆค่ะก่อนกินซ้ำคำแต่ซ้ำนี่เปิด
ย เดี๋ยวคนเราอยู่บอก
แบบยาว
มาเลิกแถะไก่
ตอนซ่อนครับพูดละ
ถอนมันเลิกแล้วกัน
อืมเลิกหลายก็จะเอาเถอะเว้ย ตอนซ่อนครับ
คุณน่ะ
ใช่ล่ะ อันหัวเถามัน หัวอีง่างหัวเท่าอะไรอีง่างว่าสิว่าเดี๋ยวคนไทยเบิ่ง
หัวเก่า
อีง่างนี้หมายความว่าหัวเท่าหัวแก่มันครับ
หัวเก่ามัน
<laughs> หัวมันเปียมันขึ้นตามหัวเก่า
โอ้ยเขาบ่เอาดอกมันเลิก
ภาษาอีสานเรียกหัวอีง่าง
หัวเก่ามันแต่ที่กาย
เอาเอาขึ้นไว้สูงๆเนี่ยอันข้อมันนั่น
แต่สูงละดิมันอยู่สูงดูนี่
บ่ พี่น้องครับเบิ่งยายงวนหาหยังกองก้นก้นมันอยู่พุ่น <laughs> นั่นก็ทวงก็ทวงบ่ได้ฮักซ้ำ โอ้ย
ช่วงแล้วกัน
ถ้าคนมันโอ้ยแต่เสียตนศาสตร์พี่น้องผม บ่าวบุตรกำลังกองกองก้นก้นมันพี่น้องผม เดี๋ยวถารุ่นเบิ่งน้ำเพิ่นว่าสิหัวหน่อยหรือหัวใหญ่
ถึงสำนา
ปักสมบัติเนี่ยมึงกองก้นก้นเอาตรง
เครื่องเครื่องเครื่อง
หันหน้าขึ้นมาหากล่องมึงกะบายบายพี่น้อง
ไม่บายใช้สภาพล่าสุดมันก็สิตายแล้วนี่
เป็นหนึ่งหกหกก่อนเนี่ย
โอ้เอิ้นมาหยังล่ะมากลมัน เบิ่งครับพี่น้องจะกลโลกบ่เลิก จนว่าออกน้ำเปียกหมอดยอด แบบเลิกครับ กลเลิกหลายจนน้ำออก ดุนครับบ่าวบุญครับเพิ่นกำลังค่อยๆดึงขึ้นมา ว่าสิหัวหน่อยหัวใหญ่สิได้ยาวปานใด ลุ้นไปด้วยกัน มันมานั่นขึ้นแต่ละว่าลุ้นก็ได้ ปด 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 มีการโยกครับ โยกหาจังหวะ รวมรวยขึ้นมาปาด สม กับที่เรารอคอยปาด สุดออดหลอดหัวนี่แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอ้ย
ค่าแขนครับ
แบบยาวพูน
ศอกหนึ่งพอดี
ศอกกลัวกลัว โอ้สุดยอดสุดยอดแน่นอน
โยนถิ่ม
พาดมาเบิ่งของยายไผ่ครับบานนี้ พูดอะอยู่ในโกนเลิกๆครับ
ได้เลิกที
ค่อนขึ้นมายายไผ่
มันมาสิเอาถึงละ
พูน
ใหญ่เหมือนเอายางไปใช้คนเดียวนี่
ปาดปาดยายไผ่ ปาดโถของยายไผ่กับบอกใหญ่คือกันครับบานนี้
บ่สุด
สุดเออสุด
สุด
เอ้ยหุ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 ย
จ้า
ตอนซ่อน หัวมันนก
มันนกเด้อค่ะนี่เพิ่นเอิ้นมันเทียนมันเทียนจ้า
ทางอื่นดอกคนอื่นมันเทียนทางอันนั้น
อืมทางเฮาเอิ้นมันนกทางนี่เอิ้นมันเพิ่นเอิ้นมันเทียนจ้า
อื่นบ่คือกัน
ปาด เพราะมันเหยียบไว้บ้านนี่
อีกแค่นั้นครับ ลงนี่พี่น้องผม ถ้ารุ่นแต่ว่าขึ้นนาสิบ่ลงบ่เลิกบ่จักเนาะ เป็นตะลงบ่เลิกอยู่ตัวนี้ มันค่อนล่ะ ค่อนละดึงขึ้นมา นี่หัวดีมันนั่นหัวอันนั้นมัน ซับจึ๊บ นี่แปะแอบแหบ
สมเครือเพิ่นหั่นล่ะ
อืม งาน ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นอยู่ฟังฟังทางอันนั้นพี่น้องเจ้าเพิ่นแปร
ตัวนี้อีหยัง
เลือกฟังทางอีหงางเพิ่น
นี่
น่ะนี่ดี
แหนบอยู่นี่
เพิ่นแหนบแหนบกันอยู่ครับเจ้าพี่น้อง อ่ะบาวุธ
โอ้ยาก
โอเคโอเค หึหึหึดึงว่ามันสิหักเลยบาวุธ
จ้าก็เจ้าก็ว่านี่เป็นหยังเฮ็ด
ดึงแล้วครับ ดึงแล้วเออเออเบื้องหน้าครับเบื้องหน้าท่าดึงโอ้ยแต่บ่ยังแท้ดึงมันได้บ่แม่นว่าให้ดึงต่อ
เฮ็ดหวานแล้วก็จะเอาไปส่ง
โอ้ยเออยอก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 
กินมื้อใดไปก็แม่นมื้อนั้น
พุด โอ้ยใส่ล่ะ เบ้ยได้สุดอีหลี
เออมันโคตรได้สุดอีหลีโทแขนนี่
เบ้ย แบบใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยมันก็บ้องเอาแล้วมันก้นเป็นอยู่ได้บ่โคตร
เต็มเต็มเลย
เครื่องมันก็ใหญ่ใหญ่มันกำลัง
สดได้หลายสอนอยู่ตัวนี้ เข้าท่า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 
นี่อีกหัวหนึง
นี่อีกหัวหนึ่งมาเยอะนี่
อืม
ใหญ่เลยเนี่ยหมกใหญ่คือกันจอกออกมาจอกมาจอกมา
เพราะเขามันสามเครือมีแต่เครือ
เองด้วยเจ้าแม่
ครับผมพี่น้องสรุปรายได้กันครับ นี่ของยายไพ่ครับ พูนของยายสงวนครับพี่น้องโอ้ยตอนซ่อน โอ
มันซ่อนอยู่แล้วมันมวนซ่อนผู้คนกิน
้ยอ่อนซ่อนแต่ว่าทางเลือกกันอ่อนซ่อนคือกันพี่น้องเลือกอ่อนซ่อน กลกับอ่อนซ่อนพี่น้องผมตอนพูนละมัน
ก็ ก็เบิ่ง อันนี้อีหยังบ่จักนี่เอามา
เห็ดนมเห็ดเห็ดหวาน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  เห็ดหวานเห็ดหวานสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดตัวนี้เอาหอดสุดยอด สุดมาผูดของยายงวนก็ได้หลายอยู่ครับพอได้อยากได้กินครับพี่น้องกลมันนกมือนี่
นี่มันแช่งข่อยได้เลยนี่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 มันแช่ง
ทุน ยายงวนไปลักกลมันแซงมาได้ในหนึ่งครับ ทุนกลมบักกอกเลยว่ามันไข่เป็ดไข่ไก่ทุนยายไผ่ก็ได้ครับ
แซงแซงก็อีกเอาตัว
ทุนมันแซงก็เริ่มมี
ขนาดมันซ่อนมัน
พูนเนาะ ตอนซ่อนอยู่มือนี่หวานหวานครับหาอยากหากินพี่น้องผม
แต่มันใส่ โอ้ยอย่าไปกลนเด้คุณน่ะ
ครับผมพี่น้อง
ที่ออนเฮ็ดได้สามมือ
สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กับขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพ่ยายหงวนนะครับหากลมันนะครับ พี่น้องผมก็มีแต่หัวงามๆอยู่พุ่นล่ะ
อืม
พี่น้องผม
หัวใหญ่เด้คุณน่ะ
ของยายหงวนกับอุ้ยตอนซ่อนอยู่ครับแต่ว่าเราก็ซับหลายพี่น้องพุ่นล่ะ
บ่แหน่มันบักเอ็นอาจารย์วุฒิเอ้ยบ่าววุฒิจะกลแนวใดพี่น้องเอ้ย
อาวุธกลมาได้สุดอาดลาดพี่น้อง
สมกลใดกลดีแท้
มันนกครับกลเห็ดหวานกินแซ่บๆพี่น้องผม
มันโหนก
สำหรับคลิปนี้บอกไก่ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขกูสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีครับพี่น้องฝากวาวไก่โคกดอนบกผ้าเลาะผู้แหล่ๆดำๆน้ำเด้อครับพี่น้องผมหาอยากหากินสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
คลิปหน้าพอกันไหมครับ
ขึ้นหอดเด้อจ้า ขึ้นหอดยายไพ่แน่กับยายงวน